สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่ น่าสนใจมากนะคะ จากข้อมูลที่เราได้รับมา เกี่ยวกับเรื่องเล่าลึกลับที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาตรงสมุทรปราการนะคะ จุดที่แม่น้ำใหญ่ ๆ อย่างเจ้าพระยาไหลลงทะเลเลย แถวนั้นนะคะมีตำนานในหมู่ชาวเรือ เขาพูดถึงบางสิ่งใต้น้ำตอนกลางคืน
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ จากข้อมูลเอกสารคำบอกเล่าต่างๆ ที่เราดูกันเนี่ย ดูเหมือนแก่นเรื่องมันคือผีพรายปากอ่าวเจ้าพระยา นะครับ ซึ่ง มันมากกว่าเรื่องผีทั่วไป แต่มันเหมือนฝังอยู่ในความเชื่อคนแถวนั้นเลย
ใช่เลยค่ะ งั้นเรามาลองแกะรอยเรื่องนี้กันนะคะ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ เริ่มจากตำนานหลักๆ เลย ที่เจอในหลาย ๆ แหล่ง ที่ว่ากันว่ามีวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่ง เสียชีวิตแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แถวๆปากอ่าวเนี่ยค่ะ
ครับ ในรายละเอียดบางแหล่งที่เราเห็นกันเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับ ว่าเหมือนถูกฆาตกรรม แล้วก็เอาร่างมาถ่วงน้ำแถวนั้นทำให้วิญญาณเขายังแบบผูกพันอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วที่น่ากลัวขึ้นไปอีกคือ ความเชื่อที่ว่าวิญญาณนี้ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ แต่จะพยายามดึงคนอื่นที่อาจจะพลัดตกน้ำลงไปอยู่ด้วยกันอะไรทำนองนั้น
โห ฟังแล้วก็ ขนลุกเหมือนกันนะคะ แล้วประเด็นที่น่าสนใจคือมันไม่ได้มีแค่ในตำนานนะคะ ในข้อมูลที่เราดูกันเนี่ย ยังมีจากคนที่ทำงานในพื้นที่จริง ๆ ด้วย อย่างเช่นบันทึกของทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขาระบุว่า เวลาค้นหาร่างคนจมน้ำแถวนั้นนะคะ มันมักจะใช้เวลานานกว่าปกติ แบบ นานจนผิดสังเกตอะ
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากครับ เพราะมันไปเชื่อมกับอีกข้อมูลหนึ่งจากกลุ่มนักประดาน้ำนะครับ ในเอกสารที่เรามีอยู่ฉบับหนึ่ง เขาบอกว่ามีนักประดาน้ำบางคนรายงานประสบการณ์ตรงเลยนะฮะ ตอนลงไปทำงานใต้น้ำว่าได้ยินเสียงเหมือนเสียงผู้หญิงหัวเราะชัดๆเลย ทั้งที่มันไม่น่าจะมีเสียงแบบนั้นใต้น้ำลึกๆ น้ำเชี่ยวๆแบบนั้นได้นะครับ
เสียงหัวเราะใต้น้ำเหรอคะ แค่นึกภาพตามข้อมูลนะคะ บรรยากาศปากอ่าวตอนกลางคืน มันคงเงียบๆ มีแค่เสียงคลื่น เสียงเรือนานๆมาที แต่กลับมีเสียงหัวเราะที่ไม่รู้มาจากไหน อื้อหือคงเป็นประสบการณ์ที่แบบน่ากลัวมากจริง ๆ
ครับ จุดเนี้ยเป็นความขัดแย้งที่เอกสารหลายชิ้นที่เราดูกันเนี่ยเขาเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับ คือภาพปากอ่าวเจ้าพระยาตอนกลางวันมันก็สวยงามใช่ไหมครับ มีแสงแดดท้องฟ้าสายน้ำ แต่มันกลับตัดกันแบบสิ้นเชิงเลยกับบรรยากาศเรื่องเล่า แล้วก็ความรู้สึกน่ากลัวๆตอนกลางคืน
ค่ะ งั้นสรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันนะคะ เรื่องผีพรายปากอ่าวเจ้าพระยาเนี่ย มันก็คือตำนานผู้หญิงที่ถูกทำร้าย วิญญาณยังวนเวียนอยู่ บวกกับคำบอกเล่าเรื่องความผิดปกติในการค้นหาร่างคนจมน้ำ แล้วก็เสียงหัวเราะแปลกๆใต้น้ำที่นักประดาน้ำเคยเจอ มันเป็นส่วนผสมที่ทำให้เรื่องนี้ทั้งน่าสนใจ แล้วก็ น่ากลัวไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อตำนานต่างๆเนี่ยมันมักจะผูกพันกับสถานที่แบบลึกซึ้งเลยอ่ะโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีทั้งความสวยงาม แล้วก็มีอันตรายตามธรรมชาติอยู่ด้วยกัน เหมือนที่เอกสารชิ้นหนึ่งสรุปไว้ค่อนข้างคมคายนะครับว่า สายน้ำที่สวยงามในยามกลางวัน อาจแฝงรอยยิ้มที่น่ากลัวที่สุดในยามค่ำคืน ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในพื้นที่ที่มีอันตรายทางกายภาพอยู่แล้ว อย่างกระแสน้ำหรือความลึกอะไรพวกนี้นะครับ เรื่องเล่าหรือความรู้สึกแปลกๆ ที่มันอธิบายได้ไม่ชัดเจนแบบนี้เนี่ย มันเข้ามามีบทบาทในการสร้าง แล้วก็สืบทอดความเชื่อตำนานท้องถิ่นพวกนี้ต่อไปได้ยังไง เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ